FC ส่งอะไรมาให้น้องน้ำตาลคะ
เยอะมากเลย
โอ้ my god
ให้พี่เนอร์แล้วนี่ฝากให้น้องอีตะ
โอ้
มันจะเป็นอะไรของเด็กอะ
FC ฝากของมาให้น้องน้ำตาล
เยอะมาก แล้วก็
ไม่เอาขนมเลย
ไม่ได้บอกหนูด้วยนะว่าฝาก
นี่เด็ดหน้ากล่องดูใครลูกใครลูกดูสิ
อ๋อหนูคุยกับพี่เขาอยู่
เด เบอร์โทรไปมี
คุยกับอยู่ในไลน์ ขนมด้วยดูดิ เฮ้ยอันนี้หนูอยากกิน
ขนมมันตอนนั้นกะหรี่ปั๊บนั่น
แต่เพื่อน
กะหรี่ปั๊บนั่น
ฝากให้ว่า
เสื้อผ้าแต่ก็มีป่ะนี่
ไม่รู้ว่าคืออะไร
เสื้อผ้าป่ะ
กระเป๋ามั้ง
เอาเปิดอีกอย่างแน่นอน
อันนี้หนูจะกินเอง ก็ นี่อะไร สาหร่ายหนูชอบกินสาหร่ายมั้ง
ปื๊ด ไทย
สาหร่าย
โอ้ยมันเห็นคนเห็นนี่น้ำตาลมากี่สาลายก็ได้บู
ว่าอันนี้ขนม นี่ขนมใส่ตู้เย็น
อันนี้ขนมอะไรนี่ อ๋อแบบอันนั้นตัวไหน
มันจะเป็นแบบขนมปังอ่ะ
หอนๆอุ่นๆแล้วตัวนี้เพียงไหมตัวนี้
ไม่มันตักแดด
อุ่นๆนี่ไหมแล้วตัวนี้น้ำตาลป๊าดให้สดๆเลยอุ่นๆเลย
อันนี้อุ่นจริง
FC มันชื่ออะไร
แม่คุยกันในไลน์อ่ะจำไม่ได้
เพิ่นซื้อยังล่ะเฟซเพิ่นอะไรเพิ่นนี่ นี่ซื้อเพิ่นมีอยู่นั่น
วันนา รูป
วันนาจังหวัดอะไร
จังหวัดไม่มี
ผู้ส่งไม่มีแต่ชื่อบ่
ใช่มันมีแต่จังหวัดเราอย่างเดียว
เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างคะหนูฉันไม่ได้ดูเลยมาถามว่าพี่
รู้บอกว่าคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์ว่าดีแต่ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูค่ะก็ไม่ได้ไปดูเลย
ก็เล่น
มาอ่านพี่หนูแสดงเป็นไงบ้างท่านบริเบิงเลยจามมาขึ้นแต่ไปเบิงย้อนหลังอยู่
เล่นเต็มที่มากเพราะแม่ปอบอกว่าเล่นไปเลย
ดีป่ะล่ะ มันชมป่ะล่ะ
คนชมเยอะมาก
แต่ว่าเจมส์บอลก็ฝากบอกน้ำตาลเล่นดีมากมาซันก็สั่นกันมา
เออแล้วก็
แล้วยังไม่เข้าไปดูแล้วเล่นอะไรเมื่อคืนเนี้ย
มีสคริปต์แบบว่าเปลี่ยนสคริปต์แบบเพิ่มมาอีกสอง
เล่นอะไรล่ะเมื่อคืนเล่นเนี่ย
ก็เล่นแบบว่าเล่นกับพี่วินเนอร์เล่นกับทุกคนไม่เล่นแบบเล่นหนักๆอ่ะเออเพราะว่าเราได้ยืนนานอยู่
เมื่อคืนนี้เป็นงานรับเชิญมาน้องน้ำตาล
สนุกมากเลย
ที่ขอนแก่น ไหลปะล่ะมาขึ้น
ไม่ไหลไม่ลืมเนื้อด้วย
โอ้ สุดฤทธิ์เรื่องอะไรเนาะอันนี้เสื้อน้ำตาลปะล่ะ
ค่ะ
ของใคร ของใครน่ะ
ของหนูมั้ง
แกบังนู้นล่ะ
ไม่แก่ของไม่แต่ อ๋อสำหรับใส่รองเท้าก็อันนี้ใส่รองเท้า
ถุงมาน่ะถุงผ้า
อ๋อ ใช่ใช่เวลาใส่รองเท้าหมอลำก็เหมือนกันใส่อันนี้
ถุงผ้า เออใช่ไหมยังมันยังบอก
นี่ก็เป็นเสื้อผ้า
เสือขึ้นหลายแต่บัดนี้ใส่ด้วยจ้าขอลองเพิ่นซื้อมางามๆแต่ใส่เนี่ยมันใส่เสือบ้าบัว ยังมาเช่าลองอยู่หัน
อุ้ยอันนี้เท่จัง
อันนี้ชุดนอนหรือเปล่าลูก
ไม่รู้ไม่ใช่ชุดนอน
มันขึ้นยาวหางยาวเนี่ยเถอะ
มันใส่ได้ข้างในอะไรแบบนี้
ใส่ส่งขาสั่นเอา โชว์ขาแตกลายง่า
ของน้อยจ้ะ
ของส่งมาเพียบเลย FC แม่วันนาสิ
ดูดิ อะไรอ่ะ ของเล่นเหรอ อ๋อ เป่าเป่าแล้วมันก็จะเป็นแบบใหญ่ขึ้นมา
โมเมนไม่เป็นสมุดแบบว่าหนังสือหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่สมุด
เป้าจังเด
ใส่เหมือนพี่โอ้ย195 บาทเลยเด้ออันนี้
เออ เอาขอบคุณเพื่อนแน่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่งของมาให้เยอะมาก ตอนนั้นก็ส่งของมาให้เยอะ
แม่บรรณาวตี
ใช่ แล้วก็ส่งให้น้องนิตาด้วยให้ทุกคน
ขอบคุณจ้า